ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านและชาวเพื่อนช่างกัน วันนี้ก็มี vivo y แปดหนึ่ง นะครับมาปลดล็อกหน้าจอกับ Frp ให้ดูนะ มาเริ่มกันนะครับจุดแรกก็คือตอนนี้เราเสียบสายไว้กับตัวเครื่องอยู่นะครับเครื่องของเราเปิดเครื่องปกติ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับที่หน้าคอมพิวเตอร์ เครื่องยังไม่ปิดนะครับตอนนี้เปิดโปรแกรมมาก่อน รอสักพักหนึ่ง วิธีการทำถ้าเข้าใจแล้วมันจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับสำหรับช่างมือใหม่ก็เหมือนกันนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมา ตัวนี้คลิกเข้าไปรอครับ สำหรับโปรแกรมนี้ก็ ใต้คลิปแล้วกัน อันนี้ก็คือตัวเลือกครับ วิธีการเลือกนะครับเราก็เลือกเอาที่ผมจะเลือกเอาที่ วาย เก้าหนึ่ง สี่ นะ ถ้า วาย เก้าหนึ่ง มันไม่ไปก็ วาย เก้าหนึ่ง สี่ ตัวเลือก โอเคนะครับกด start ขึ้นอย่างนี้อันนี้ปิดเครื่องครับที่มือมือถือของเรา เมื่อกด start แล้วทำการปิดเครื่องไปเลย ก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับมันทำงานเองนะครับพอปิดเครื่องไปแล้วให้ driver ยู เอส บี ของมันเชื่อมต่อตอนที่ปิดเครื่อง มันก็จะทำการ วิ่งของมันเองนะครับในตัวโปรแกรม นะครับเนี่ยติดเนี่ยเชื่อมแล้วครับ ปล่อยไปเรื่อยๆครับใจเย็น มันจะทำงานอยู่สักพักหนึ่ง ก็ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ฟังเสียงคอมพิวเตอร์เนี่ยดังต้องแต้งต้องแต้งไปเนี่ย แต่สำหรับหลายๆท่านที่เคยทำงานแล้วก็คงไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเจอมาแล้วแบบนี้นะ แต่สำหรับมือใหม่นะครับเนี่ยดังไปเรื่อยๆครับรอ ให้มันดังไปนะ มันวิ่งไปเรื่อยๆของมันน่ะ ก็สักพัก นึงเนี่ย ทำการรออย่างเดียวนะครับตอนนี้มันยังไม่จบนะครับ นั่งรอฟังเสียง ไปเรื่อยๆ โอเคครับ บางท่าน ว่าเอ้ยมันจบหรือยังไม่รู้นะครับเพราะว่าถ้าตอนที่มันจบแล้วตัวเครื่องมันจะติดขึ้นมาเองนะครับรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูกันชัดๆสำหรับโปรแกรมนี้ก็แจกให้งานช่างมือถือด้วยกันนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ นะเนี่ยดังติดอีกแล้วนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้ว สำหรับที่ไม่ใช่ช่างใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นก็คงจะทำยุ่งยากครับกับพวกนี้ นะ ต้องมีพื้นฐานหน่อยนิดนึงนะครับ นี่เครื่องจะติดขึ้นมาเองครับไม่มีอะไรมากมายตอนนี้ก็โอเคนะครับจบไปมารอให้เครื่องบูตแล้วกันนะครับตัดภาพไป โอเคครับภาพขึ้นมาหน้าจอกว้างๆมาดูกันชัดๆคราวนี้เครื่องมันติดเองนะครับ รู้สึกว่าตอนที่มันทำการ บูตเข้าระบบจะนาน เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ใช้เวลาในการ บูต นานเหมือนกันนะ ถ้าสำหรับท่านไหนไม่เคยทำคิดว่าเฮ้ยเครื่องมันค้างเปล่าเพราะว่าไม่ได้กดไปตามรุ่นมันนะครับ ตัวนี้เป็น y แปดหนึ่ง แต่ผมกดไปที่ วาย เก้าหนึ่ง ซี แล้วก็ทำการปลดล็อกหน้าจอ ด้วยโปรแกรมตัวที่เราเห็นในหน้าคอมพิวเตอร์ โอเคครับมาหน้าปกติก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ถัดไปมันจะติด Gmail นะครับตอนนี้คือตอนติด Gmail วิธีปลด Gmail ก็ง่ายๆครับ พอเราถัดไปเรื่อยๆนะครับถัดไปข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งต่อ Wi-Fi นะตอนนี้ข้ามไปเพื่อจะให้ไปติดที่ตรงที่ไปไม่ได้นะครับที่ติดล็อก Gmail อยู่ ไปเรื่อยๆตัวนี้ก็ข้ามไปครับถัดเข้าไป อ่ะข้ามไปเรื่อยๆอันนี้ของของ vivo นะครับ ของ vivo นี่คือการปลดล็อก Frp นี่จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครที่ที่รีเซ็ตเครื่องแล้วก็จำไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้ครับ มาใส่รหัส มาถึงจุดนี้ใส่รหัสนะครับใส่รหัสเพื่อจะให้เครื่องมันมีรหัสผ่านหน้าจอรหัสหน้าจอ นะครับ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราปลดไปนะครับใช้เครื่องปลดรหัสหน้าจอไป แล้วคราวนี้เราก็มาใส่รหัสหน้าจอ นั่นคือระบบของมันนะครับ เมื่อมันมีรหัสหน้าจอแล้วเราสามารถบายพาสได้ที่สแกนใบหน้าไว้นิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยเมื่อสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยก็ถัดไปฮะ ถัดไป ฮะมาเริ่มเข้าไปปุ๊บจะติด Gmail อย่างนี้ครับย้อนกลับนะฮะทำการย้อนกลับมาที่ Wi-Fi หรือย้อนกลับมาที่ตรงที่เริ่มต้นนะครับมาที่ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi คราวนี้เพื่อจะให้ระบบเข้าไปในการ activate ขออนุญาตใส่ Wi-Fi นะครับใส่รหัส ถ้าไม่มีก็ใช้ Hotspot อีกจากเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวพวกนี้จะใช้เน็ตมือถือยังไม่ได้นะครับเพราะตัวเครื่องยังไม่ได้อัปเดตระบบของ Google ครับ ออกนี้เราก็ทำการถัดไปตามปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรถัดไปถัดไปถัดไปข้ามไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะไปให้ถึงตรงที่ว่า หน้าที่ติดล็อก Frp ติดล็อก Gmail เมื่อสักครู่นะครับแต่คราวนี้พอไปถึงจุดโน้น มันจะไม่ให้ใส่รหัสผ่านอย่างนี้นะเนี่ย เราก็ใส่รหัสผ่านที่ใส่ไปเมื่อกี้ศูนย์ สี่ตัวนะครับใส่รหัสผ่านไปเสร็จเรียบร้อยข้ามไปเลย ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็กด next ไป next ไปปุ๊บมันจะเข้าข้าม Frp ไป นะ แล้วมันก็จะสั่งให้เรา ข้ามไปหรือใส่ Gmail ใหม่ เราไม่ใส่เราก็ข้ามไปอย่างนี้ครับ คือตัว Gmail เก่าจะเป็นการหลุดไปอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ก็ค่าเริ่มต้นใช้งานของเครื่องนะครับ มาถึงจุดนี้ก็ใกล้จบแล้ว โอเคนะครับ มาถึงจุดนี้ก็ถือว่าจบงานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกัน สำหรับช่างที่มือใหม่ยังไม่เคยทำนะฮะ สวัสดีครับ ผมเจอกันคลิปต่อไป